โอเค อ่ะ เอาเซตใหม่นะคะ บินครั้งที่3เนาะ โอเค มา ใช้ค่า input ที่เรา พิมพ์ไม่ได้ติดฟังก์ชันมานะคะ แล้วก็ใช้ค่าบิน ห่างกันทีละ 0.01 อันนี้ตรงแล้ว อันนี้ตรงแล้วนะคะ ก็คือว่าในการวัดทั้งหมด 10 ครั้ง PL ที่เป็น 0.72 มีทั้งหมด 6 ครั้ง 0.73 มี 2 ครั้ง 0.74 มี 2 ครั้ง นะคะ ที่กราฟมันออกมาได้หลายแบบ เนื่องจากอะไร มันขึ้นอยู่กับตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะ ขึ้นอยู่กับตัวนี้เนาะ เนื่องจากเราคำนวณ PL จากอะไรคะ ระยะทาง 100 เมตร หารด้วยอะไรคะ จำนวน 9 เวลาคุณกดเครื่องคิดเลขมาเนาะ มันจะเกิด ตัวนี้ขึ้นมา 136 มันจะออกมาเป็นเท่าไหร่คะ อย่างเช่นตัวแรก 0.73529 ไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้มันเกิดจากการคำนวณ ไม่ได้เกิดจากความละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราเอาค่าเนี้ย จาก Excel ไปเลยคะ ไป Copy แล้วก็ไปใช้ต่อ กราฟที่มันพลอตออกมาเนี่ย มันเลยคิดอะไรไปด้วย ใน Excel คิดตรงนี้ไปด้วย ตรงนี้ไม่ใช่ความละเอียดแต่เป็นอะไรคะ เป็นทศนิยมจากการคำนวณ ก็เลยต่างกันตรงนี้ อาจารย์ก็เลย สรุปว่าพอเราจะเอากราฟไปพลอตนะคะ ให้เราทำการ ไม่ต้องติดฟังก์ชัน ให้พิมพ์เนาะ พิมพ์เป็นตัวเลข พิมพ์เป็นตัวเลขนะคะ ให้เราทำการพิมพ์เป็นตัวเลขออกมา ถ้าเราคลิกตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะติดฟังก์ชันมา เห็นไหม พอไปกดเต็มๆ มันแสดง2ตำแหน่งก็จริง แต่ว่าค่าจริงๆคือยังไงคะ เห็นไหม แต่มันไม่ใช่ความละเอียดเนาะ มันเป็นอะไร เป็นทศนิยมจากการคำนวณนะคะ พอคนดูอีกตัวหนึ่ง ดูตรงนี้เนาะ อันนี้คือที่มันแสดง กับที่อะไรคะ ที่เป็นค่าที่ Excel มันมอง มันตรงกัน เพราะฉะนั้นให้เราก็ใช้ การพิมพ์แบบนี้เนาะ ให้มันตรงกัน แต่ถ้าไปคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทศนิยมตามการคำนวณ ซึ่งมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความละเอียดนะ คะได้กราฟออกมาแบบนี้ เราจะใช้กราฟตัวล่าสุดเป็นเลยคะ เป็นการบอกการกระจาย จะเห็นได้ว่า ในการวัดทั้งหมด 10 ครั้ง 6 ใน 10 ได้ออกมาเป็นอะไรคะ 0.72 นะคะ 2 ใน 10 เป็นอะไร 0.73 แล้วก็ 2 ใน 10 เป็นอะไรคะ 0.74 ถ้าเราดูจาก การวัดที่เราได้เนี่ย เราคิดว่ามันกระจายเยอะหรือกระจายน้อย ใน 10 ครั้ง 60% ได้ค่าตรงกันใช่ไหมคะ อีก 40% เป็นยังไงคะ 40% ก็ได้ค่าที่ห่างออกมา ตัวละเท่าไหร่ ตัวละ 20 ได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จากการกระจายตัวนี้ จะวัดออกมาเป็นตัวแทนการกระจาย เราจะเรียกตัวแทนการกระจายว่าอะไรคะ ค่า SD หรือค่าเบี่ยงเบน มาตรฐาน ค่า SD หายังไงนะคะ SD คืออะไร การกระจายข้อมูลเนาะ ตัวแทนนะคะใช้คำว่าตัวแทน ค่าตัวแทนของการกระจายข้อมูลเราเรียกว่าค่า SD นะคะ SD ตัวนี้เกิดจาก เนื่องจากการวัดครั้งนี้ มี PL อยู่ทั้งหมดกี่ค่า 10 ค่า นะคะ แล้วมีค่าตัวแทน 1 ค่าคืออะไรคะ PL อะไรคะ PL bar เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าที่เป็นตัวแทน PL bar เทียบกับอะไรคะ เทียบกับค่าที่วัดแต่ละครั้ง เราเรียกค่าแตกต่างตัวนี้ว่าค่า ชื่อของมันเนาะ ค่าเศษ เหลือ ค่าเศษเหลือคือ ค่าสังเกต นะคะ เทียบกับอะไรคะ เทียบกับค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นค่าเศษเหลือ จะมีทั้งหมด 10 ค่าเหมือนกัน 10 ครั้ง ค่าเศษเหลือค่าที่ 1 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ PL 1 ลบอะไรคะ PL bar PL 1 คือเท่าไหร่ 0.74 PL bar คือเท่าไหร่คะ 0.73 แสดงว่าต่างกันอยู่ที่บวก 0.01 ค่าเศษเหลือจะเป็นตัวแทน การกระจายข้อมูล เนื่องจากเราวัด 10 ครั้ง ค่าเศษเหลือก็มี 10 ค่า นะคะ ค่าที่ 2 PL 2 เทียบกับอะไรคะ PL bar PL 2คือเท่าไหร่ PL 2 0. จุด เท่าไหร่นะคะ PL 2 0.72 เทียบกับ PL bar 0.73 ดังนั้นค่าเศษเหลือค่าที่ 2 ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ลบ 0.01 ต่างกันเซนหนึ่งใช่ไหม ต่างกันเซนหนึ่ง PL แรก ต่างบวก แสดงว่าอะไรคะ มากเกินค่าเฉลี่ย ค่าที่ 2 ติดลบ แสดงว่าอะไรคะ น้อยกว่าค่าเฉลี่ย PL 3ถึง PL 10 ก็คำนวณแบบเดียวกัน PL 10เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ PL 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 0.72 ได้ค่าติดลบเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการกระจายนะคะ มันจะวัดจากตัวนี้ มันจะวัดจากความแตกต่าง ความแตกต่างของอะไรคะ ความแตกต่างของค่าสังเกตกับค่าเฉลี่ย เราจะมีค่าทั้งหมด 10 ค่าด้วยกัน เป็นได้ทั้งบวกและก็ลบ เราไปดูที่คำนวณนะคะ ค่าเศษเหลือเนาะ ค่าเศษเหลือนะคะ ค่าเศษเหลือตัวที่ 1 เป็นบวก 0. จุดเท่าไหร่คะ 0.01 นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ย ค่าเศษเหลือของเราก็จะมีทั้งหมด 10 ค่า เราจะใช้ตัวแทนของค่าเศษเหลือเป็นอะไรคะ เป็นการแสดงค่าการกระจายข้อมูลเนาะ เพราะฉะนั้นค่า SD ในหนังสือก็มีนะ คุณก็ไปเปิดเพิ่มเติมนะคะ ค่า SD จะหาจากตัวนี้ เนื่องจากค่าเศษเหลือ มีได้ทั้งบวกแล้วก็ลบ เป็นบวกก็ได้ เป็นลบก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาหาค่าตัวแทนนะคะ เอามารวมกันเนี่ย มันจะกลายเป็น0เพราะว่ามันมีทั้งเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอามารวมกันนะคะ มันจะต้องให้มันเป็นเครื่องหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ย มันจะยกกำลังสอง ค่า SD มันเลยกลายเป็นตัวนี้ เป็นซิกมาของค่าเศษเหลือกำลังสอง ยกกำลังสองเหตุผลก็คือ ค่ามันเป็นได้ทั้งบวกและก็ลบ ก็ทำให้มันเป็นยังไงคะ เป็นเครื่องหมายบวกทั้งหมด ก็คือยกกำลังสอง เนื่องจากยกกำลังสองนะคะ ก็ต้องถอด square root ให้เข เพราะมันติดกำลังสองอยู่นะคะ ทีนี้ตัวหาร ก็ตามจำนวนข้อมูลเนาะ ข้อมูลเรามีเท่าไหร่คะ ข้อมูลเรามีทั้งหมด 10 ครั้ง แต่เนื่องจากว่าค่าเศษเหลือแต่ละตัว ทุกตัวมันอะไรหมดเลย ทุกตัวมันจะไปเทียบกับ x bar หมดเลย แสดงว่าความอิสระของมันไม่ได้เป็น 10 นะคะ เขาก็เลยหักออก 1 อันนี้เป็นผลจากการที่ทุกตัวมันคำนวณมาจาก x bar ความเป็นอิสระก็เลยลดลง 1 ระดับนะคะ ตัวหารก็เลยเปลี่ยนจาก 10 เป็น 9 นะคะ ลดไป 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยซิกมา vi กำลังสองอาจารย์ก็รวมมาให้แล้วนะคะ ออกมาเป็นตัวนี้ เพราะว่าถ้าเรารวมเฉยๆเนี่ยสังเกตดู ถ้าเรารวมโดยที่เราไม่ได้ยกกำลังสองค่าออกมาจะเป็นอะไรคะ เป็น0เพราะว่าเครื่องหมายมีทั้งบวกและก็ลบ มันจำเป็นต้องยกกำลังสองเนาะ ก็ออกมาเป็นจุด00029นะคะ 0.0029 ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ตัวหารจะเปลี่ยนจาก 10 ลดลง 1 ขั้น ตัวหารจะกลายเป็น 9 นะคะ ถอด square root เนื่องจากมันติดยกกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นสรุปอีกทีหนึ่ง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นค่าตัวแทนนะคะ ของการกระจายข้อมูลคำว่ากระจายในที่นี้คือความแตกต่างระหว่างค่าสังเกตกับอะไรคะ ค่าเฉลี่ย แตกต่างได้ทั้งบวกแล้วก็อะไรคะ ได้ทั้งลบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาตัวแทนเขา เราก็ต้องเอาค่าแตกต่างพวกนี้ไปอะไรคะ ไปเฉลี่ย แต่เนื่องจากความต่างเป็นทั้งบวกและก็ลบ เราเลยจำเป็นต้องอะไรคะ ยกกำลังสอง แล้วค่อยอะไรอีกทีหนึ่งถอด square root เนาะ ได้ตัวแทนออกมาเท่าไหร่เอ่ย ตัวแทนออกมาจะกลายเป็นตัวนี้เนาะ 0.006 เพราะฉะนั้น SD นะคะ เป็นบวกลบ 0.006 หน่วยเป็นเมตร หน่วยเป็นเมตร อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่านะคะ ตัวแทนของความแตกต่างระหว่างอะไรคะ PL แต่ละตัวเทียบกับอะไร เทียบกับค่าเฉลี่ย เฉลี่ยแล้ว ต่างกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ 6 มิล
0.006
นี่คือความหมายของเขา ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของความต่างนั่นแหละเพียงแต่ความต่างมันเป็นบวกแล้วก็ลบเราเลยต้องไงยกกำลังสองแล้วค่อยถอด square root นะคะ ตัวนี้ได้จุด006เป็นค่าเฉลี่ยของ PL1 ถึง PL10 ที่ต่างจากอะไรคะ PL bar ต่างอยู่ที่ประมาณ 6 มิลนะในแต่ละครั้ง โดยอะไรคะ โดยเฉลี่ยเครื่องหมายมีได้ทั้งอะไรคะ ทั้งบวกและก็ลบเพราะบางตัวมันก็น้อยกว่าเนาะบางตัวก็มากกว่า ตัวสุดท้ายที่เราต้องหานะคะ เป็น SD of mean เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของอะไรอีกทีหนึ่งของค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้นะคะค่านี้ บางเล่มเขาใช้ตัวนี้เนาะ ใช้คำว่า SE นะคะ ตัวนี้ก็จะได้จาก SD หารด้วย square root n n ในที่นี้ก็คือ 10 เนาะ SD คือเท่าไหร่คะ จุด006 เพราะฉะนั้น
หารด้วย10
standard ค่าเบี่ยงเบนของ x bar นะของ x bar ตัวเดียวนะก็จะออกมาเป็นนะคะ บวกลบ 0.02 เมตรนะคะหรือว่า 2 มิล ทีนี้
0
พูดลองกดเครื่องคิดเลขซิว่า ตรงไหม เครื่องคิดเลขออกมาเนาะ
ค่ะ
ตรงไหมมีคำถาม นะคะ ลองกดเครื่องคิดเลขนะเพราะว่าเวลาสอบไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กเข้าไปเนาะ อันนี้คืออาจารย์ทำแบบ Excel คิดแล้วก็ เอาเครื่องคิดเลขเราลองกดนะคะ ลองกดซิว่ามัน ตรงหรือไม่
อืม
เช่นตัวที่1 PL bar เนาะ คำตอบแรก PL bar ได้จากอะไรคะ
หนึ่ง
PL ตั้งแต่ ตัวที่1จนถึงตัวที่10หารด้วยอะไร หารด้วย 10เราใช้
หารด้วย 10 ค่ะ
2ตำแหน่งเนาะ
0.73
0.7 ใช่จุด74ขออภัยจุด73หน่วยเป็นอะไรคะ
หน่วยเป็นเมตร
เมตรต่อ9อันนี้เป็นเฉลยนะคะอันที่2ค่าอะไรคะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันนี้ใช้อะไรคะ ใช้ค่า เฉลี่ย ของค่า ต่างหรือค่าเศษเหลือ นะคะ เหตุผล ที่ไม่ได้ว่าเอามาหารตรงๆเพราะว่าเครื่องหมายมีทั้งบวกและลบเนาะยกกำลังสองก่อนค่อยอะไรค่อยถอด square root เครื่องหมายจึงออกมาเป็นได้ทั้งเลยค่ะ
หมูละลาย
บวกก็ได้ลบก็ได้เพราะว่าในการวัดแต่ละครั้งบางค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยบางค่าก็อะไรคะมากกว่าค่าเฉลี่ย อันนี้ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ 0.006 เมตร ตัวที่3เป็นค่าเบี่ยงเบนของค่าเฉลี่ย นะคะ ก็จะได้จากเอา SD ที่ได้เทียบกับ square root n อันนี้ได้ 0.02 อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง เครื่องคิดเลขตรงไหม
ตรง
กดเป็นบล็อก กดเป็นไหมนะคะ
อืมหมดอะไร
เราดูใน Excel ก็ได้ดูในไฟล์แล้วก็ นะคะลองกด เครื่องคิดเลขตามนี้ ตามที่เป็น PL1 จนถึงอะไรคะ PL10 ลองใช้ตัวนี้กดดูนะคะ หรือว่าค่า ยกกำลังสองเนี่ยคุณก็ดูในอะไรได้ ก็ดูใน Excel ได้ ผลรวมของ ค่าเศษเหลือกำลังสองอยู่ตรงนี้ เราก็ลอง ใช้ตัวนี้นะคะ กดสมการ ออกมาเนาะถ้าได้ที่ถูกต้องเนี่ยออกมาตามนี้ ออกมาตามนี้นะคะ ไปที่กราฟ ตัวนี้เนาะ เนื่องจากจะเห็นว่า 0.7 เท่าไหร่คะ 0.7 เท่าไหร่นะ 72 มีอะไรคะ ตัวนี้เนาะ กราฟจะเป็นแบบนี้ 0.72 มีทั้งหมด 6 ครั้งใน 10 เนาะ 73 74 นะคะ ทีนี้เนี่ย ข้อมูลของเรานะคะ ตัวแทนที่ x bar x bar คือเท่าไหร่ x bar คือ PL bar ถูกไหม 0.7 เท่าไหร่คะ 0.73 เนื่องจาก นะคะ ในการทำข้อมูลเนี่ยถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลปกติ มันก็จะได้ว่าความน่าจะเป็น ที่ข้อมูลจะน้อยกว่า x bar เนี่ยจะมีความน่าจะเป็นอยู่ 50% แล้วก็อะไรคะ แล้วก็จะมากกว่านี้อยู่ที่ 50% เพราะค่า x bar คือค่าที่อยู่ตรงกลางเนาะอันนี้คือสมมติฐานของ ค่าอะไรคะ ของค่า การวัดที่เป็นการแจกแจงแบบปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ มันก็จะมี ช่วง เนาะ ช่วงความเชื่อมั่นคุณไปดูที่เอกสาร บทที่2นะคะ ดูที่เอกสารบทที่2อันนี้ก็จะเป็นนิยามของการวัด นะคะสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะวัดเนี่ยมันควรจะเข้าเคสที่1อันนี้ก็คือวัดได้ถูกแล้วก็อะไรคะกระจายน้อย นะคะบางครั้งเนี่ยเราวัดออกมา อาจจะกระจายน้อยแต่อะไร แต่ไม่ค่อยถูก นะคะรูปแบบข้อมูลอาจจะเป็นแบบนี้หรือว่า กระจายมากความถูกต้องก็อะไรก็ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูก จะเชื่อถือได้ไหมเนี่ย มันควรที่จะ มีการตรวจสอบข้อมูลให้ได้การอ่านแต่ละครั้งไม่ควรต่างกันเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะแล้วก็จะนำไปสู่ข้อมูลที่ เอาไปใช้ต่อได้ อันนี้คือรูปแบบ ของการกระจายข้อมูลนะคะ อันนี้เป็นสมการเนาะอยู่ในหน้าเท่าไหร่ หน้าที่9เนี่ยอันนี้นะ คะตัวโน้ตไว้ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย อันนี้ค่า SD อันนี้ค่า SD of mean นะคะ อยู่ในหน้าที่9ตัวนี้เนาะนะคะตัวเดียวกัน ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ทีนี้มาดู